สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade นะคะ วันนี้เรามาทำขนมปังแบบ original อิตาเลียนแท้ๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำปาเน็ตโทนนะคะ โอ้โห ไปกินดีหมีหัวใจเสือมาจากไหนนะคะ เอาล่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการนำเอายีสต์นะคะ น้ำเปล่าสิ น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ยีสต์นะคะ นำมาผสมกันนะคะ ขั้นแรกเราก็จะใช้พายยางนะคะ ผสมให้เขาเข้ากันก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ใส่น้ำตาลป่นลงไปนะคะคุณผู้ชม ตามด้วยแป้งขนมปังนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพักเจ้าก้อนนี้นะคะ เอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งให้เขาขึ้นเป็นสองเท่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ น้องก็ขึ้นฟูเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะติดอุปกรณ์เพิ่มนะคะ เป็นตัวโดโรเลอร์นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะใส่แป้งลงไปนวดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ แป้งขนมปังนะคะ ก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ น้ำตาลป่นนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำนะคะนี่ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มเปิดเครื่องเลยค่ะ โอเค พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยนะคะลงไป นี่นะคะ เนยสด น่าจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ โอเค ตอนนี้แป้งเนี่ยเขาก็เข้ากันแล้วก็มีลักษณะที่ไม่ติดโถแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะ ถอดอุปกรณ์ออกนะ แอนจะพยายามรวบให้เขาเป็น ก้อนโดแล้วก็มีผิวหน้าที่เรียบนะคะ แล้วก็พักเอาไว้ในโถผสมแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ เอาล่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ โอเค น้องก็ขึ้นฟูเป็นสองเท่าแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะ ใส่อุปกรณ์นะคะ กลับคืนที่เดิมนะคะ เพื่อที่จะนวดต่อนะคะ หลายขั้นตอนนิดนึง แต่ว่า บอกได้เลยว่าคุ้มค่า บอกได้เลยว่าคุ้มค่านะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะ เช่นเคยค่ะ แป้งขนมปังนะคะ เราจะค่อยๆใส่ค่อยๆให้เขาขึ้นฟูเป็นรอบๆแบบนี้นะคะ น้ำตาลทรายป่นค่ะ น้ำนะคะ นี่ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องนวดค่ะ โอเค พอแป้งรวบเป็นก้อนแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปค่ะ เดี๋ยวนวดให้ส่วนผสมเนี่ยเขาซึมเข้าเนื้อไปนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ ถ้าใช้เครื่องอังคัสลัมนะคะ ถ้าใช้เครื่องชนิดอื่นไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ายังไม่เคยทำนะคะ ยังตอบไม่ได้นะ แต่ถ้าคิดว่าถ้าเป็นเครื่องที่มีกำลังวัตต์เยอะๆนะคะ มีแรงเยอะๆก็น่าจะใช้เวลาประมาณเดียวกันนะ โอเค น้องก็เข้ากันแล้วนะคุณผู้ชม เราก็จะถอดอุปกรณ์ออกค่ะ แล้วก็พักอีกรอบหนึ่งนะคะ จับให้เป็นก้อนกลมนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็พักอีก หกสิบ นาทีนะคะ ให้ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ เอาละค่ะ ในระหว่างที่เรารอพักแป้งรอบที่สามนะคะ เราก็จะมาเตรียมเนยนะคะ ผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็พักเอาไว้นะคะ เนยในโถนี้นะคะ ก็คือ สองร้อย กรัมนะ น้ำตาลไอซิ่ง จะใส่ลงไปที่ แปดสิบ กรัมนะคะ เราจะผสมเนยกับน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันเอาไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำไปนวดผสมรวมกับแป้งขนมปังนะคะ โอเค พอส่วนผสมเนยกับไอซิ่งเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะพักเขาเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ รอที่จะนำไปนวดผสมกับแป้งขนมปังค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่จะต้องสับเตรียมเอาไว้นะคะ ก็คือมีแครนเบอรี่นะคะ เอ่อ เปลือกมะนาวเชื่อมนะคะ นี่นะคะ เป็นเลมอนเชื่อมนะคะ แล้วก็ส้มเชื่อมนะคะ สำหรับวิธีการทำส้มเชื่อมแล้วก็มะนาวเชื่อมเนี่ย แอนก็ได้ทำเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ในส่วนของ description ค่ะ อย่าลืมนำมาสับก่อนที่จะนำไปผสมกับ เอ่อ แป้งขนมปังนะคะ โอเค ในระหว่างที่เรารอพักแป้งนะคะ นอกจากจะสับเปลือกส้มนะคะ เปลือกส้มเชื่อมมะนาวเชื่อมเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ยังนี่ค่ะ จะต้องมาเตรียมนะคะ ผิวส้มขูดนะคะ เราจะใช้ผิวส้มทั้งหมด สองลูกด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ล้างให้สะอาดนะคะ ถ้าแช่เบกกิ้งโซดาได้ก็แช่นะคะ แล้วก็นำมาเช็ดให้แห้งนะคะ ก่อนที่จะนำมาขูดนะคะ นี่ก็เป็นเปลือกส้มที่เราเตรียมไว้นะคะ ผสมลงใน โดขนมปังนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่นะคะ น้องก็ พักครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่แป้งลงไปอีกรอบนึงนะคะ ตอนตอนนี้ขอติดตั้งอุปกรณ์ก่อน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของ ของเหลวลงไปนะคะ ก็จะมีไข่แดงสี่ฟองค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำค่ะ เกลือป่นนะคะ น้ำตาลป่นค่ะ แล้วก็จะมีแป้งนะคะนี่ ใส่ลงไปเลย เริ่มเปิดเครื่องเลย โอเค พอแป้งเริ่มไม่ติดโถแล้วแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เนยลงไปนะคะ เอาละค่ะ พอเราสังเกตว่าขนมปังนะคะ เนื้อโดขนมปังเนี่ยไม่ติดขอบโถแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่เนยนะคะ ที่เราตีผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ก็คืออันนี้นะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ทีละน้อยๆนะคะ ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่อันต่อไปนะคะ โอเค พอเนยหายไปแล้วนะ จะสังเกตว่าตรงก้นๆเนี่ยไม่มีเนยติดอยู่แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปอีกนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเนย อันสุดท้ายแล้วนะ ใส่ลงไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะใช้เวลานวดหลังจากที่เราใส่เนยลงไปหมดแล้วเนี่ยประมาณสิบนาทีนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชม พอผิวของโดนะคะ มีความมันเงายืดหยุ่นนะคะ ขึ้นฟิล์มเนี่ย ขนาดนี้แล้วนะคุณผู้ชมแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะเนี่ย โอ้โหฟิล์มแบบ เอาให้ตายนะคะ แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่เปลือกส้มเชื่อมลงไปนะคะ พวกผลไม้เชื่อมต่างๆนะคะ ลงไปนวดผสมกับโดเลยนะคะ เปลือกส้มเชื่อมนะคะ เปลือกมะนาวนะคะ แครนเบอรี่นะคะ นี่ แล้วก็จะมี ผิวส้มนะคะ ผิวส้มที่เราขูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะ วานิลาสกัดค่ะ แล้วก็จะมีเหล้ารำนะคะ แอนใช้โกรัมนะคะ หนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำส่วนสุดท้ายนะคะ หกสิบมิลลิลิตร ตอนนี้เราก็จะนวดผสมให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ โอเค โดเขาก็จะมีสีสันที่เงาวาวนะคะ มันเงาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอนจะนำเขาออกมานะคะ ออกมาจากโถผสมเลยนะคะ เพื่อที่จะนำมาโฟลนะคะ บนแผ่นรองนวดนะคะ ประทับใจมาก ประทับใจมากๆน้องปาเน็ตโทนหอมมากคุณผู้ชม อยากให้ลองสูตรนี้เลยนะคะ แบบสุดๆไปเลยอะโอเค บนแผ่นรองนวดแอนก็จะโรยแป้งเอาไว้นะคะ ประมาณนึงแล้วนะ เราก็จะเทน้อง เทน้องออกมาเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลย หอมมาก จะหวงเอาไปกินคนเดียวทั้งหมดเลยวันนี้ไม่แจกใครทั้งนั้น วิธีการนะคะ เราก็จะ ดึงเขาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ดึงเขาขึ้นมาจากด้านข้างนะคะ ก็พับ นี่นะคะ ดึงขึ้นมาแล้วก็พับ ดึงขึ้นมาแล้วก็พับแบบนี้นะคะ และทีนี้เนี่ย เราจะพักโดนะคะ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่จะนำมาขึ้นรูปนะคะ วิธีการพักโดก็คือ นำกลับมาพักในโถผสมค่ะ ด้วยการ หยิบเขาขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย จะพยายามทำ หยิบเขาขึ้นมาฮึบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกลงไปวาง ในโถผสม แบบนี้นะคะ หน้าเขาก็จะเรียบตึงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะพักโดตรงเนี้ย เอาไว้ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำออกมาพับอีกรอบนึงนะคะ ก็ โอเค ทำการเทน้องออกมาเลยแล้วกัน นี่ดู อื้อหือ สวยงามมาก เป็นความสวยแบบ คนที่ทำ คนที่ไม่ทำขนมนะ ไม่ทำเบเกอรี่ไม่เข้าใจจริงๆ <laughs> สายเบเกอรี่ก็จะเข้าใจกันนะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ โรยแป้งนะคะ แล้วก็พับ เอาให้หน้าเรียบนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็จะทำการยกขึ้นมาฮึบ แล้วคราวนี้เนี่ยเราจะพับเขาเป็นแบบ พับแบบจดหมายนี่นะคะ สามทบแบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการ เอาน้องขึ้นมา ใส่กลับไปพักในโถนะคะ อีก สามสิบ นาที นี่นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ รอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะนำมาขึ้นรูปใส่ลงพิมพ์ปาเน็ตโทนนะคะ เอาล่ะ พักแป้งรอบสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผ่านช่วงเวลาอันยาวนานมาทั้งวันเลยนะวันนี้ เราก็จะนำเขาออกมานะคุณผู้ชม ร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ โฟอู้หูน้องแบบ สวยงามมากคุณผู้ชม นี่นะคะ เราก็จะทำการ ตัดแบ่งครึ่ง ทำไมน้องยิ่งใหญ่จังอะ ดูแล้วน่าจะได้สักสี่พิมพ์นะเนี่ยคุณผู้ชม ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ก้อนนะคุณผู้ชม เท่าๆกัน วิธีการทำให้เขาเชฟให้กลมนะคะ สำหรับโดเหลวๆก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะได้หน้าที่เรียบนะคะ พอได้แล้วแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย เราก็จะมี พิมพ์ปาเน็ตโทนแบบนี้นะคุณผู้ชม นี่นะคะ แล้วก็ช้อนน้องปุ๊บ ใส่ลงไป แบบนี้เลย นี่นะคะหนึ่งพิมพ์ นี่นะคะ อันที่สอง นี่ สามแล้ว นี่ โอเค เราก็จะพักเขานะคะ เอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะคุณผู้ชม เขาจะค่อยๆขึ้นนะ เขาจะค่อยๆขึ้นนะคะ ใช้เวลาพักนะคะ แอนจะ ทิ้งไว้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าๆนะคะ ประมาณหกโมง เจ็ดโมงเช้าเนี่ย แอนจะมาอบเขานะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนต่อไปกันค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ น้องก็ขึ้นฟูขึ้นมานะคะ ถึงประมาณ เขาเรียกว่าอะไร สามในสี่นะคะ ของพิมพ์แล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าฟูได้ได้ขนาดนี้นะคะ ไซส์นี้แล้วนะคะ เราต้องหันไปวอร์มเตาแล้วนะคะ ก็วอร์มเตาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ รอเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากที่เราเปิดเตานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเตรียมนะคะ ทาหน้าขนมปังนะคะ แล้วก็เตรียมนำเข้าอบกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนของการ แต่งแต่งหน้าขนมนะคะ ทำหน้าขนมปาเน็ตโทนนะคะ แอนก็จะทำการตัดเขาเป็นกากบาทนะคะ พอดีว่าแอนไม่มี มีดโกนคมๆนะคะ แอนก็จะเลยเลยจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดตัดนะคะ แล้วก็ นำเนยสดนะคะ วางลงไปตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำเข้าอบกันเลย ไปดูในเตาอบกันเลยดีกว่าค่ะ พอออกมาแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เสียบไม้เขานะคะคุณผู้ชม แล้วก็จะปล่อยทิ้งให้เย็นนะคะ แบบ ห้อยหัวแบบนี้นะคะ เราก็จะห้อยหัวเขาเอาไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าจะเซ็ตตัวนะคะ จนกว่าจะเย็นสนิทเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คดูหลังจากที่เขาเย็นสนิทแล้วนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักจนเย็นสนิทแล้วนะคะ นี่หน้าตาออกมาแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ปาเน็ตโทนวันนี้หอมมากนะคะ หอมเปลือกส้มนะคะ ทั้งส้มเชื่อมส้มไม่เชื่อมนะคะ ที่ใส่ลงไปนะคะ สุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาดูเนื้อปาเน็ตโทนกันเลยดีกว่านะคะ แอนจะผ่าแนวอย่างนี้เลยนะคะ ผ่าไปทั้งพิมพ์เลยนะคะ จะได้เห็นด้านในกันชัดๆเลยนะคะ นี่ โหคุณผู้ชม มันแบบ หอมมาก อันนี้คือแบบอย่างที่ใช่เลยนะ อย่างที่ใช่อย่างที่ชอบเลยนะ สุดๆ นี่นะคะ นี่นะคะ ปาเน็ตโทนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลายาวนานมากนะคะ จริงๆทำเนี่ยไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลย แต่ว่าพักแป้งค่อนข้างที่จะนานนะคะ ก็ เรียกได้ว่าคุ้มค่าค่ะสำหรับการทำปาเน็ตโทนด้วยตัวเองนะคะ ใช้เวลาประมาณถ้าเริ่มต้นเช้าๆนะคะหกโมงเช้าอย่างเงี้ยตอนเย็นๆค่ำๆเนี่ยก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยแอนพรูฟตั้งแต่ตอน สี่ทุ่มครึ่งเนาะนวดแป้งเสร็จนะคะ แล้วก็มาอบประมาณตอนตีสามนะคะ เขาจะขึ้นมานะคะ แล้วก็ถึงระยะที่เหมาะสมที่เข้าอบได้นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับ AnnMade ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ